สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งเอื้อยตั้งกล้อง ไปตั้งกล้องอัน อยู่นำท่าเรืออยู่เมืองสเนกจ้ะ ตั้งกล้องเบิ่งไปนำกันเนาะ ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ สบายๆ เด้อ เบิ่งวัยรุ่นพากันล่องเรือ เรือสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อกี้นี่ว่าพากันเปิดเพลงอันเต้นอยู่นำเรือก็มี บ่ติเนาะค่ะเนาะ อันความสุข วันนี้นะพากันไปก็เลยต่อนี่ อีกพวกนั้นไปแล้วค่ะ อีกเรือลำหนึ่งตรงกลางนั้นไปแล้ว เหลืออยู่สี่ลำ เอา มันเป็นตาเบิ่งเด้อค่ะ เรือล่องไปอันนี้ก็ได้ เอื้อยก็บ่ได้ถ่ายอันซี้ซั้วเด้อค่ะ เพราะว่าอันโลกส่วนตัวเพิ่นสูงอยู่ทางเมืองเอื้อยนี่ ว่าไปถ่ายซี้ซั้วก็ต้องอันเบิ่ง ก็พยายามบ่เห็นหน้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อมันก็เลี่ยงบ่ได้ ลางเทื่อบางคลิปมันก็มีแด่ที่มันเข้าไปนำ มันเห็นหน้าเห็นแต่เพิ่นนี่ก็ แต่ว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจถ่ายค่ะ ว่าอันนั้นก็ได้ เรือจะแม่นหลายค่ะ อันล่องไปล่องมา อันเรือใหญ่เรือน้อยเนาะค่ะเนาะ สะออนเห็นเนาะ เอื้อยก็บ่เคยเห็นอัน อยู่ท่าเรืออันเมืองเอื้อยที่ว่าไปจอดเรือก็มันก็เรือก็หลาย อันนี้มันมาแต่ต่างประเทศนำสิค่ะ มันหลาย มีทุกยี่ห้อว่าหั่นน่ะไป จากขนาดอันธรรมดาจนถึงขนาดอันที่ว่า ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ใหญ่หรือก็ว่าอันเรือใหญ่เรือน้อยมีหมดตามขนาดว่าหั่นเถาะปะ ก็เบิ่งก็แปลกดีเด้อค่ะ เพราะมันเรือมันหลายอย่าง มันโมเดลมันก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ โมเดลหลายอย่าง อันทาสีเรือก็สีก็ต่างกันเนาะค่ะเนาะ บางอันก็คล้ายกัน เรือรุ่นใหม่รุ่นเก่ามีหมดค่ะ เบิ่งก็เพลิดเพลินดีค่ะ บางช่วงก็ล่องเรือก็เรือติดกันไปอันหลายๆ คันนี่ก็งามตาไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ บางทีก็สวนกันมาสิค่ะ โอ้ วัยรุ่นไปละ เจี๊ยวจ๊าวเด้อค่ะ วัยรุ่นก็เห็นแล้วก็มีความสุข ก็อันนั้นบ่ติหรอกค่ะเนาะ เป็นตามวัยเนาะค่ะเนาะ คลื่นเรือก็ อันถ้าเรือล่องก็น้ำเนาะค่ะเนาะ มันมีคลื่น ถ้าหลังเรือล่องเร็วๆ ก็คลื่นตีขึ้นมาก็ โอ้ วุบวับวุบวับอยู่เด้อค่ะ คือกัน แต่ลางคนถ้ามันมีมารยาทก็เวลาเข้าอันนี้มันก็ผ่อนลงค่ะ ก็ค่อยๆ อันบ่มีคลื่นหลายว่าหั่นดอกปะ
Welche Botschaft
ลมเย็นมีแฮง มีแฮงค่ะ เอ้ยว่าฝนน่ะลงอยู่ดอกตอนบ่ายๆ นี่ เอ้ยว่า อันนี้ก็อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ของการเรื่องล่องเรือแบบเอื้อย Tutaphafan แบบบ้านๆ เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งกันม่วนๆ ไปนำกันค่ะ ไปล่องเรือนำกันม่วนๆ บรรยากาศล่องน้ำเนาะค่ะ ทางตอนอันภาคอีสานของเนเธอร์แลนด์เลยจ้ะนี่ มื้ออื่นนี้ก็เอื้อยก็สิขึ้นไปอีก ล่องไปอีกเมืองหนึ่ง กับขับประมาณอัน ล่องไปประมาณสัก 3 ถึง 4 ชั่วโมงพุ้นละ เห็นแฟนเอื้อยว่า ก็จั่งไปจอดแล้วก็นอนค้างอีกคืนหนึ่งค่ะ แล้วจากนั้นก็ไป มื้อต่อไปอีกก็ต้องไปอีกอันฝั่งหนึ่งว่าหั่นเถาะไป ก็ไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็จนรอบแล้วค่ะ ก็พยายามสิเทื่อรอบค่ะ ถ้าบ่รอบก็สิเหลือน้อยอยู่ แต่ว่านำล่องน้ำเลยก็ล่องมาตั้งแต่อันมาอันนั้นนะคะ ขึ้นทางอันใต้เนาะค่ะเนาะ ทางใต้มาทางอันตะวันออก อันอีสานขึ้นนะ ขึ้นทางเหนือก็ไกลอยู่เด้อค่ะ แต่ก็ม่วนๆ ค่อยๆ ไปกันค่ะ ค่อยๆ ไป บ่ได้รีบ บัดนี้เอื้อยละเซาก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีเด้อจ้า